สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ดูนะคะตอนเช้า เช้าที่มืดอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วค่ะ แล้วก็เป็นปกตินะคะ วันนี้เราก็จะไปหาน้องเห็ดกันนะคะ มากันดีกว่าค่ะ เสร็จแต่งตัวเสร็จแล้วก็พากันออกเดินทางได้เลยนะคะ นี่ไปค่ะ แล้วตอนนี้ก็รถกำลังวิ่งแน่ประมาณครึ่งทางแล้วมั้งคะ เอี้ยงดูจากนาฬิกานะคะ เพราะว่าเราออกประมาณเวลาเก้าโมงสามนาทีนะคะ นี่ก็ผ่านไปได้หลายนาทีแล้วล่ะค่ะ วันนี้จะบอกว่าเป็นการเก็บเห็ดที่มืดอีกนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ไม่มีเลยนะคะ ยังดูในมือถือนะคะ เป็นเมฆหมอกเยอะมาก แต่ก็ไม่แน่ค่ะ เขาอาจจะขึ้นให้เอี้ยงก็ได้นะคะพระอาทิตย์ เพราะเหมือนกำลังจะสว่างเรืองๆมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงป่าแล้วนะคะ ประมาณเก้าโมงสามสิบนิดๆนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปกันนะคะ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้นี่ ยังไม่ได้ใส่เสื้อกันยุงนะคะ เพราะว่ายุงไม่เยอะ แต่เอาฮุดคลุมหัวไว้ค่ะ กลัวเป็นหวัดอีก มาดูกันนะคะว่าน้องซุปปิโลเอี้ยงจะเกิดหรือเปล่านะคะ เอ้ยทำไมเขายังอยู่เท่าเดิมคะนี่ หรือว่าเขาเป็นเห็ดแคระแกรนคะ ไม่จริงไม่จริงค่ะ เห็ดแคระแกรนเนี่ยเลยนะคะ อ่ะโอ๊ยกำลังจะบอกว่าเห็ดอืมเห็ดละค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดที่เอี้ยงจะเอา ทำไมเขาเป็นอย่างนี้เนาะยาฮูเธออยู่ไหนเอ่ยเรามาแล้ว ต้องหาก่อนนะคะ เหมือนมันแห้งๆยังไงไม่รู้นะคะ จะมีให้เก็บไหมเนาะเห็ดผึ้งหวาน หรือว่าเห็ดซุปปิโล เห็ดผึ้งหวานไม่น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ น่าจะหมดฤดูกาลแล้วนะคะ เราก็ไปกันดีกว่าค่ะ ไปหาเห็ดให้มันตื่นเต้นก่อนนะคะ ต้นต้นไม้ที่ป่านะคะ ก่อนหน้านั้นคือสวยมากเลยใช่ไหมคะ ต้นที่อยู่ข้างๆนี้ แล้วดูนะปัจจุบันนี้นะคะ พร้อมตายทุกเมื่อค่ะ <laughs> แล้ว นี่แหละค่ะ ก็หล่นเหมือนกันนะคะ เดินหาตั้งนานนะคะ ยังไม่ได้เลยนะคะ วันนี้นี่ ไม่เจอสักเห็ดเลยนะคะ จนโดนจะครบ เอ้ย จะใกล้จะหมดป่าแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็พามาดูธรรมชาติ สวยงามหรือเปล่าคะ หรือว่าแบบน่ากลัวคะ ถ้ามาคนเดียวมาเดินป่าเนี่ย ก็ออกแนวน่ากลัวอยู่นะคะ เพราะป่าใหญ่ แล้วก็มีสัตว์ป่าอยู่จริงๆนะคะ ที่ยังเคยเห็นมาแล้ว เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามา ก็เหมือนได้ยินเสียงนกแล้วค่ะ บินฟืบไปเลยนะคะ นกตัวใหญ่ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันต่อดีกว่า นี่ค่ะ เพิ่งจะได้ค่ะ ดอกแรกนะคะ เห็ดหนังไก่หนังแกะนี่แหละค่ะ โอ้ ยังรอดปลอดภัยนะคะ เอาค่ะ เก็บก่อนนะคะ ถือว่าได้โชคแล้วค่ะ ค่ะ ยังก็คิดว่ายังได้แล้วนะคะ แต่ น้อยๆค่ะ ก็ยังดีนะคะกว่าดีกว่าไม่เจอเลยนะคะ เดินมาตั้งไกลแล้ว อยู่แถบนี้ เอ๊ะ ยังเก็บดีกว่านะคะ ถือว่าได้ แบบนี้ละค่ะ ยังก็เดินมาถึงตรงที่ที่ยังคิดว่าน่าจะใช่นะคะ ก็ มีค่ะ แต่ก็มีน้อยมากนะคะ ยังไปเดินสำรวจดูก่อนนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนอีกหรือเปล่า ทำไมเหมือนเขาไม่ค่อยมีเลยคะปีนี้ฝนก็ตกนะคะ ไม่ใช่ฝนไม่ตก ฝนตกแต่เขาไม่ออกคืออะไรคะ <laughs> มันคืออะไรอะไรเอ่ย หรือว่าจะมีคนมาเก็บที่ป่านี้กับเอี้ยงด้วยคะนี่เอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็หาต่อไปก่อนนะคะ ขอให้ได้มาหานะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้มาเข้าป่าเราก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่ได้เอี้ยงก็จะเก็บแถบนี้ไปละค่ะ ยังคิดว่าเขาก็พอเก็บอยู่นะคะ ถึงเขาจะต้นเล็กไปหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บค่ะ ยังก็เจออีกแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังต้นเล็กๆอยู่นะคะ ยังก็จะไม่เก็บหมดหรอกค่ะ ใช่หรือเปล่าคะเนี่ย เอี้ยงดูก่อน ไม่ใช่ค่ะ เก็บผิดไปซีซัวไปก็ ยังนี่แหละค่ะจะได้ไปฟื้นที่โรงพยาบาล ไป ข้างบนดีกว่านะคะ เหมือนจะใช่ละค่ะ แต่คือมัน ขามันยังไม่อ้วนนะคะ เอี้ยงก็เลยไม่มั่นใจ อันไหนที่ชัดเอี้ยงก็จะเก็บนะคะ อ้าว ก็มาถึงที่ที่เอี้ยงเหลือไว้อีกแล้วเหรอคะนี่ จะไปดูเหรอคะ แถบนี้เหรอคะ เดี๋ยวนะคะ ไปดูก่อน เอี้ยงคิดว่าเอี้ยงต้องเก็บ ที่เห็นนี่แหละค่ะ เพราะว่า เขาดอกไม่ใหญ่แต่ว่าเขาขาเขาใหญ่แล้วนะคะ ก็เก็บไปเลยนะคะ แต่แกไม่เก็บนะคะนี่ มารอบนี้เอี้ยงจะเก็บแล้วค่ะ เอาไว้ก็เหมือนเขาจะไม่โตนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เอาไว้ก็เหมือนเขาจะไม่โตยังไงไม่รู้นะคะ เก็บไปเลยดีกว่าค่ะ เพราะขาเขาอ้วนขนาดนี้แล้ว นี่ก็เก็บเลย ขาเขาอ้วนแล้ว อันนี้ก็ด้วยนะคะ ว่าอุตส่าห์ให้เขาโตแต่เขาไม่โตนะคะ ก็ไม่เข้าใจค่ะ นี่เลยค่ะ ที่เก็บไปที่ว่าทำนานๆเขาว่ามันดอกเล็กนี่แหละค่ะ ยังตัดขาก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังหาอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าจะเจอแต่ต้นน้อยๆนะคะ ยังไม่เจอต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นเห็ดวันนี้นี่ เขาไม่ใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำไม งงเหมือนกันนะคะ นี่เจอเห็ดอันอื่น หมื่นแสนเลยนะคะ แต่เห็ดที่จะเก็บวันนี้นี่ ไม่ได้ค่ะ เขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือก็ จะเก็บไปก็ไม่กล้าเก็บหรอกค่ะ ให้เขาโตก่อนอะไรประมาณนี้ ซึ่ง วันนี้ไม่รู้จะได้ถึง ถังหนึ่งหรือเปล่านะคะ เดินหานานตั้งชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ได้เลยนะคะนี่ ยังไม่เจอแบบเป็น หมู่บ้านเลยนะคะ เจอแต่อยู่ที่เขตชนบทที่แบบห่างกันเป็น กิโลกิโลเลยนะคะนี่ อันนั้นคืออะไรเอ่ย โอ้ยเห็ดแต่ไม่ใช่ละค่ะ ยังไปหาต่อก่อนนะคะนี่ เอาจะว่าไปก็เจอนะคะ แต่ว่าสีเขาไม่สวยนะคะ นี่ค่ะเจอกลุ่มนี้ แล้วก็นี่นะคะ คือสีมันไม่สวยนะคะ ไม่ชวนให้เก็บด้วยนะคะ แต่มันก็ใช่นะคะ หรือว่าจะบอกว่าเขาขาดน้ำหรือว่าขาดแดดคะ เดายากนะคะนี่ ค่ะ หลังจากที่บ่นให้เห็นนะคะ ว่าหายากใช่ไหมคะ เดินมาก็เจอเลยนะคะ อันนึง แล้วก็ อยู่อันนี้อีกค่ะ คือ ไม่รู้นะคะ บางทีก็ต้องมีการโวยวายเห็ดด้วยนะคะเอี้ยงนี่ พอโวยวายปุ๊บเอี้ยงจะเจอเลยนะคะเอี้ยงเก็บก่อนนะคะ ค่ะ เอี้ยงก็เจออีกแล้วนะคะเอี้ยงดังงงใจตัวเองนะคะเอี้ยงบ่นทีไรเอี้ยงจะต้องได้เจอเห็ดทุกทีนะคะ แต่ก็ดีนะคะ คือมันเดินหาจนเหนื่อยนะคะ อยู่แถวนี้นะคะ เดี๋ยวเอี้ยงจะดูอยู่นะคะ นี่ เดินจากที่เก่าที่เอี้ยงเจอไม่ไม่ไกลนะคะเอี้ยงเก็บอันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าไปเวยเข้าใหม่ แล้วดูที่เขาออกสิคะ แอบมากเลยนะคะ แอบ แอบค่ะ แอบค่ะ ได้สามสี่ดอกใหญ่เลยนะคะ อืม ว่าไปนะคะ น่าบ่นนะคะ ว่าอย่างนั้น เอี้ยงเก็บก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนีบ หนีบไว้ก่อนค่ะ เอ้ย เออ เอาดอกใหญ่ก่อนนะคะ เออ ไม่เอาขาขึ้นมา โอ้ย เอาขาได้อยู่ค่ะ ว่าจะให้ขาเขาเหลือไว้หน่อยหนึ่ง ก็เก็บกู้จากความอยู่ด้วยเนาะคะว่าไป โอ้ยเก็บลำบากค่ะยังปิดกล้องก่อน ดูสิคะเขาออกกันอย่างนี้ สวยเลยนะคะ ดูก่อนนะคะว่าจะใช่หรือเปล่า ทำไมออกกันสวยจัง โอ้ย ใช่หรือเปล่าคะ เอาขึ้นมาดูก่อนนะคะ มันเหมือนจะไม่ใช่ อุ้ยใช่ค่ะโหอย่างสวยเลยนะคะ จะบอกว่าเก็บมันมือไหม ก็มันนะคะ แต่มันก็หายากยากค่ะ ที่รักฉันนี่ดูนะคะ กว่าจะให้เจอ มาหลบแดดหลบฝนแล้วอยู่ในนู้นนะคะ ลึกๆบางทีก็เอาไม่ถึงนะคะ เพราะมือเราเข้าไปไม่ได้นะคะ อืมก็เอาเท่าที่เอาได้จริงๆนะคะเนี่ย นี่นะคะ ที่เหลือก็ต้องปล่อยให้เขาโตขึ้นมาก่อน เพราะเขายังดอกเล็กอยู่ โอเคค่ะ ค่ะแล้วก็ลูก อยู่บริเวณใกล้กันนะคะ ดีนะคะ ที่เอี้ยงวางวางถังไม่ได้ทับเขาแล้วค่ะ โอ้ยโอเคค่ะ สวยเลยนะคะ ดอกสามดอกสี่ดอกนี้นี่ เอาก่อนนะคะ โอ้ ต้องเดินหาที่ใหม่ค่ะ แสดงว่าถ้าไปที่เก่าๆเขาจะยังไม่เกิดแน่เลยนะคะ เอี้ยงว่านี่แหละค่ะ สามดอกสวยด้วย จะบอกว่าร้องว้าวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันเล็กมากนะคะ แต่ว่าถัดมาอีกอันนึง อันนี้คือเอี้ยงร้องว้าวได้ค่ะ เพราะว่าอันใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ ประมาณหนึ่ง เห็นไหมคะ พอถึงเวลาเขาก็มาขับรถอีกแล้วนะคะ อุ้ยขับมาถึงข้างบนเลยนะคะ นี่ นี่ด้วยนะคะ เจ๋งค่ะเจ๋ง ขับมาถึงข้างบนนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะได้คันเตเล่ไปอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่า มาเก็บซุปปิโลนะคะแต่เอ็นจะชอบได้คันเตเล่กลับบ้านไปด้วยนะคะ เก็บเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขา ยังไงล่ะคะเขาเกิดแล้ว อันจะไม่เก็บเขาก็ไม่ใช่ที่นะคะ เขาบอกว่าเก็บฉันไปด้วยฉันโตแล้ว ดอกหนึ่ง อันนี้ก็ดอกหนึ่งนะคะ ได้สองดอก อ๋ออย่างสวยเลยนะคะนี่ อุ้ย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 ยังปิดกล้องเก็บดีๆก่อนค่ะ ตัวนี้งามมากเลยนะคะ แต่เขาก็แอบแอบนะคะ คือสีเดียวกับใบไม้ใช่ไหมคะ ก็ต้องเพ่งหน่อยนึงละค่ะ แต่นี่ใกล้ทางออกนะคะ แต่ก็ยังแต่ก็เจอเยอะนะคะ ทางออกจากกลับบ้านอีกแล้วนะคะ นี่เจอบ่อยมากเลย เก็บค่ะเก็บค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ได้แต่ว่าทีละหน่อยนะคะ แต่ยังคิดว่าเหมือนเขาตายนะคะ เห็นคือเขาออกมาประมาณครึ่งนึงเขาก็เป็นสีขาวๆนะคะ คือไม่เข้าใจเขานะคะ เก็บก่อนนะคะ จะบอกว่าฝนไม่ตก หรืออาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าฝั่งนี้ไอ้นี่เลยค่ะโหเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาอยู่ใกล้มากเลยนะคะนี่ มีหน้าละค่ะ สัตว์ป่าเอี้ยงถึงหนีกระเจิง <laughs> เก็บต่อก่อนค่ะค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เก็บมาได้ของเอี้ยงนะคะ ครึ่งถังนะคะ ของแกก็ได้ครึ่งถังรวมกันก็น่าจะเป็นถังหนึ่งพอดีละค่ะ ตอนนี้แกก็ คิดมันนะคะ มาช่วยเอี้ยงก่อนนะคะเอี้ยงยัง ทำอันนี้ค่ะกำลังจะทำเค้กไอ้มะนาวอยู่ค่ะทำแต่ก็จะไปตัดค่าเห็ดได้ละค่ะยัง ให้แกตัดล่วงหน้าไปก่อนนะคะ ตอนนี้